แต่อย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่หลายคนจับตาหลังจากนี้ก็คือเรื่องของขั้นตอนการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนวินัยร้ายแรง ซึ่งหลายคนเนี่ยเริ่มวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเรื่องนี้มีโอกาสจะไปเร็วหรือเปล่า เพราะต้องอย่าลืมว่าหลังจากศาลออกหมายเรียกสามครั้ง
ค่ะ ค่ะ
และกลายเป็นหมายจับ และก็อธิบายชัดเจนว่าศาลมีอำนาจหน้าที่นะครับในการตัดสินคดีความนี้
อืม
ทำให้ปปชนิ่งไป
ค่ะ
หลายคนก็บอกเนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คดีของบิ๊กโจ๊กอาจจะไปไวบวกกับเมื่อสุดท้ายหนึ่งในสามคณะกรรมการชุดพิเศษที่ท่านนายกตั้งขึ้นมานะครับเพื่อสอบสวนคดีนี้อย่างพลตำรวจเอกวินัยทองสองออกมาแถลงผลการสอบสวนเบื้องต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามีมูลว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองอาจจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์จริงยิ่งทำให้ทุกอย่างไปกันใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไปเปิดขั้นตอนกันนิดนึงครับว่าหลังจากนี้นะครับถ้าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับคณะพนักงานสอบสวนในคดีของบิ๊กโจ๊กรวมถึงตัวบิ๊กโจ๊กเองในฐานะผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้จะต้องทำรายงานเป็นเอกสารส่งให้ผบตรคนละฉบับรวมเป็นสองฉบับมีรายงานว่าฝั่งพนักงานสอบสวนของสน.ตะปูนเนี่ยน่าจะส่งให้บิ๊กต่ายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ส่งนะครับหลังจากนั้นผบตรซึ่งท่านมักจะไม่พิจารณาเองนะครับแต่จะให้กองคดีของสำนักงานกฎหมายและคดีหรือกมคสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาแทนเนื่องจากมีความเชี่ยวชาญในตัวบทกฎหมายจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันพอกองคดีสรุปนะครับเสนอความคิดเห็นต่อผบตรว่าการกระทำของผู้ต้องหาซึ่งกรณีนี้คือบิ๊กโจ๊กเข้าข่ายการกระทำผิดวินัยหรือไม่ถ้าสมมุติว่าสรุปว่ากระทำผิดวินัยก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่สี่นั่นก็คือต้องตั้งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและคณะกรรมการชุดนี้จำเป็นจะต้องมีข้าราชการตำรวจยศระดับพลตำรวจเอกเป็นประธานเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยยศพลตำรวจเอกแล้ว
อืมค่ะ อืม บิ๊กโจ๊กก็พลตำรวจเอกแสดงว่าต้อง
ใช่ต้องตั้งคนที่ยศใหญ่กว่าหรือเท่ากัน
ต้องต้อง ยศใหญ่กว่านั้น
มันก็ไม่มีแล้วอะ
ไม่มีแล้วแสดงว่าต้องต้องใช้คนที่อาวุโสกว่าบิ๊กโจ๊กไหม
ก็ต้องเป็นพลตำรวจเอก ก็อาจจะเป็นพลตำรวจเอกที่อายุราชการนานกว่าหรือเปล่า
อ่าใช่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ต้องเป็นประธานต้องเป็นคนยศนี้เท่านั้นทุกขั้นตอนที่กล่าวมาสี่ขั้นตอนเนี่ยยังไม่มีการพิจารณาโทษไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแต่พอมาเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้าคือถ้าคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงสรุปผลว่ามีมูลอันนี้แหละครับถึงจะเริ่มเข้าสู่เกมการสอบวินัย
ค่ะ อ่า
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะครับจะสามารถสรุปผลการตรวจสอบออกมาเป็นสองระดับคือมูลผิดวินัยร้ายแรงหรือมูลผิดวินัยไม่ร้ายแรงและพอสรุปเสร็จแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนที่หกซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยพิจารณาว่าจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่พร้อมพิจารณาโทษต่อไปแต่กรอบนี้ก็ขยายได้นะครับตอนแรกในหกสิบวันแต่ขยายไปได้อีกว่ากันว่าขั้นตอนตามปกติจะต้องเป็นแบบนี้แต่เมื่อมีตัวเร่งเป็นกรณีพิเศษอย่างคณะกรรมการชุดของพลตำรวจเอกวินัยแล้วก็บิ๊กชิงหรือปลัดชิงเนี่ยนะครับสรุปผลออกมาเบื้องต้นว่ามีแนวโน้มว่าบิ๊กโจ๊กผิดจริงยืนยันว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดทำให้กระบวนการเนี่ยมันเหมือนมันก้าวกระโดด
มันข้ามไปหมดเลยอะ
เออห้าขั้นตอนแรกมาสู่ขั้นตอนที่หกที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยขึ้นมาเลยดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้บิ๊กต่ายในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำก็คือตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยขึ้นมา
ค่ะ อื
ซึ่งกูรูศรีกากีบอกว่าไม่รู้จะทันสัปดาห์หน้าหรือเปล่าเพราะต้องรอระบบเอกสารของทางราชการนะครับแต่จุดพีคที่สุดก็คือคณะกรรมการสอบสวนวินัยจะต้องสอบวินัยเนี่ยวินัยร้ายแรงหรือวินัยไม่ร้ายแรงนะครับมันก็จะไปอยู่ที่มาตรา
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบแปด หรือมาตรา เจ็ดสิบเก้า
โอ้โฮ
ซึ่งในกรณีของบิ๊กโจ๊กหลายคนก็หวั่นๆว่าเอ๊ะ มันจะร้ายแรงไหม
คือถ้า ถ้า ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยนะ ดูเหมือนคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเดินเร็วมาก แบบ The Fast เลยนะคะ ข้าม หนึ่งถึงห้า แล้วไป หก ไปสั่งพักราชการเลยอะ
เออบทจะเร็วก็เร็ว
ใช่
ครับแต่การต่อสู้คดีที่แยกออกมาจากเรื่องของวินัยนะ
อืม
ที่เป็นคดีความทางกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้อาจจะนาน
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นมหากาพย์
อา
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่คดีกำนันนกจนถึงตรงนี้นี่คือมหากาพย์สตช.ในยุค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแท้จริง